เพลงของกวางหุ่งครับผมเป็น จริงๆเขาเพลงเนี้ย นะแต่ว่าเขาจะ ขยายฐานเพลงนะก็เลยเลือกที่นำเพลงนี้มา cover เป็นในเวอร์ชันภาษาไทยแล้วเขาเนี่ยก็เลยเลือกผมให้ไปร่วม featuring ในเวอร์ชันภาษาไทยของเขาด้วยก็รู้สึกเกียรติมากๆ มากันบ่อยๆ
เขาได้บอกเหตุผลไหมทำไมแบบถึงเลือกพี่กลัฟ
เลือกอะ
เอาจริงๆผมว่าอาจจะด้วยความที่เราเคยร่วมงานกันครั้งหนึ่งแล้วด้วยผมเคยมีโอกาสได้ไป
เลย
fan meeting ที่เวียดนามแล้วก็เคยได้เจอต้อง guest fan meet เราด้วยล่ะ มีโอกาส เป็นที่ เราร่วมในโปรเจกต์นี้ด้วย
คือเขาติดต่อสายตรงหากลัฟเองเลย
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
ตอนเขาติดต่อมารู้สึกไงบ้างคะ
ผมก็ดีใจนะครับผมดีใจที่ยังนึกถึงกันยังไม่ลืมกันแล้วกันเพราะว่าจริงๆเจอความหุ่นก็ตั้งแต่ ที่แล้วครับผมก็คือค่อนข้างนานเหมือนกันจนถึงตอนนี้แต่ก็ดีใจที่เขายังนึกถึงเรา
เป็นไงบ้างจากแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าน่ารักมากครับผมทั้งพี่ๆแฟนคลับของผมและพี่ๆแฟนคลับของกวางหูด้วยครับผมทุกคนให้การ support กันน่ารักมากก็เหมือนเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างพี่ๆแฟนคลับของประเทศแล้วกันครับ
เหมือนเนื้อเพลงเนี่ยมันมีเป็นภาษาไทยด้วยมีการได้สอนอะไรบ้างไหมเอ่ย
สอนอะไรแล้ว
ใช่
ก็อาจจะเป็นเรื่องออกเสียงนิดๆหน่อยๆนะครับผมว่าจริงๆ เราได้ฟัง demo ตั้งแต่แรกก็รู้สึกว่ามันก็เป็นน่ารัก ที่เป็นเหมือนคนต่างชาติพูดแบบไทยอะไรก็เป็น feel น่ารักน่ารักมากกว่า
เป็นสไตล์ใหม่
ใหม่เพราะด้วยความที่แนวเพลงของทางเวียดนามกับทางที่ไทยค่อนข้างจะแตกต่างกันละกันเราก็มีโอกาสได้ไปลองใช้เมโลดี้บ้านเขามันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเราเหมือนกัน
แฟนที่
ครับ
ทัวร์มัน
โอเคครับผมก็กลับมาเริ่มไป fan meeting อีกแล้วครับผมช่วงเดือนหน้าก็จะมีไป หลายที่ครับผมก็มีทั้ง มีญี่ปุ่นแล้วก็มีฮ่องกงครับผมแล้วก็ แค่นี้ตอนนี้
อย่างตอนนี้เรามีแผนไว้สักกี่ประเทศคะ
ก็จริงๆไม่ได้ plan ครับผมจริงแค่รู้สึกว่าไอ้เรื่องทัวร์อะไรพวกนี้เราเริ่มทัวร์ตั้งแต่ปลาย ช่วงปีที่แล้วแล้วด้วยช่วงนี้มันเหมือนเป็นการเก็บตกหลายๆประเทศที่แบบเรายังไม่เคยมีโอกาสได้ไปมา
อย่างความพิเศษที่แฟนๆจะได้เห็นกันไหมคะ
ครับที่ fan meet เหรอครับ ก็ ความพิเศษแล้วครับ ถือว่าเป็นการไปเติมพลังไปชาร์จพลังให้กันแล้วกันเพราะพี่ๆแฟนในหลายประเทศเนี่ยเอาจริงแล้วก็มีโอกาสได้เจอแค่ไม่กี่ครั้งบางคนก็ไม่เคยเจอเลยด้วยก็เหมือนเป็นการชาร์จไปส่งมอบพลังให้กันและกันอะไร ก็ ครับถ้าไปประเทศอยากจะนำเพลงประเทศนั้นไปร้อง ที่ไหว
มา สนามบิน
ไม่ ก็ต้องขอบคุณที่แฟนคลับนะครับที่เขาเหมือนอยากจะ support เราเป็น feel เหมือนส่งคุณลูกไป อะไร ครับน่ารักดี
พอหน่อยอัปเดตนิดนึงหลายคนแบบเด็กของกัฟอะ
ได้ครับ
เรื่องต่อไปที่กัฟออกมาพูด
อันนี้ก็ยังบอกไม่ได้ ละครบอก
ขอเรื่องต่อไป
ไม่เอาไม่ได้ก็ลุ้นกันต่อไป
งั้นพี่ถาม
แต่ คิดว่าน่าจะเป็นคนที่ ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะเราลุ้นกันเรา
ก่อนหน้านี้หลายคนเดาแบบเป็นยาย่าหรือเปล่า
ไม่รู้ แต่ทุกคนรู้จัก
อันนี้พี่ถาม
ไหม
ลูกครึ่งไหม
อ่ะใบไงใบ
บายบายหน่อย
คิดหน้าเหมือนกันนะ
ก็ไม่อะไม่ลูกครึ่ง
ไม่ไม่
ไม่ลูกครึ่งไม่ลูกครึ่งไม่ลูกครึ่งแค่นี้แค่นี้แค่นี้
ตัว
อะไรครับ ก็มีใครดูไปทำใจไปตัวใครเรียบร้อยกันแล้วครับ ก็ต่อไปอยู่ใน ฟิติก ก็ได้ตาม
ได้หรือยังคะ
น่าจะช่วงประมาณ 1-2 เดือน น่าจะได้เริ่ม fitting แล้ว
เล่น โปรเจกต์นี้
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับผมเพราะจริงๆนี่ก็เป็น โปรเจกต์ละคร เรื่องหลังจาก ภาพบุตรพาเทพเลยเอ้ยดวงใจเทวพรหมเลยครับผมซึ่งเราก็ทิ้งการแสดงมาเกือบปีแล้ว
นานเหมือนกันนะ
ใช่นานเหมือนกันครับผมก็ครั้งนี้ก็ตื่นเต้นมากที่ได้มีโอกาสกลับไปแสดงอีกครั้งหนึ่งครับผม
ลบภาพคุณพุทธเนศอะไรลบภาพคุณกัฟไปได้เลยเรื่องนี้
ก็อาจจะลบได้เพราะว่าอันจริง character แล้วก็ยุคสมัยอะไรต่างๆมันค่อนข้างจะแตกต่าง
มันเป็นสิ่งที่แบบแฟนๆเคยเห็นมาก่อนหรือเปล่า character หรือแบบ
คิดว่าไม่ ละกัน ไม่เคย ไม่ได้ขนาดแต่เดี๋ยวรอ ชม
มันคิดสักกี่องศา
แล้ว มันสับ ครับ แต่ติดแล้ว
จะพลิกคว่ำ
เป็นแนวไหนบ้างคะ
พลิกคว่ำอยู่นะ
เป็นแนวไหน
พูดถึง
ก็อาจจะเป็น โรแมนติกมั้งครับ romantic comedy ไหมครับ มั้งนะมั้ง
พี่ถามถึง fan con ดวงใจ
ครับ วันที่ 25 สิงหาคมนี้ ครับผมแล้วก็จะเปิดขายบัตรในวันที่ 21 สิงหาคมนี้ ผม ทุกคน ตื่นเช้ามากดบัตรกันด้วยจะได้ไปให้กำลังใจนักแสดงทั้ง10 คนด้วย
อย่างคู่อื่นเขาก็เตรียมมีเซอร์ไพรส์แล้วเราเตรียมถึงไหนแล้วคะ
เซอร์ไพรส์เลย
คุณครูมีอะไรไหมคะคุณครู
มี ไม่มี ไม่รู้ผมเรา อยู่ ในขั้นตอนคิดโชว์แล้วกันกำลังคิดโชว์กำลังแบบ brainstorm กันอยู่ว่าอยากให้โชว์มาแบบไหนอยากให้จะทำอะไรครับผมก็เดี๋ยวถ้าชัวร์เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวมาบอก
อย่างแฟนๆเองเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะกดบัตรไม่ทันเราอวยพรยังไงดีคะมีคาถาไหมคาถา
มีคาถา
คาถา นะโมนะโมขอให้ได้ขอให้ได้ มั้งครับขอให้ได้กันแล้วกันครับผมก็อย่าลืมไปกดกัน ก็เดี๋ยว แต่ถ้ากด มีบัตรไลฟ์ครับผม ไปหาอาหาร3 พลัสนะครับ
แฟนแบบว่าแต่งตัวหรืออะไรยังไงแบบเตรียมแบบไปหากันไหม
แต่งตัวเหรอเอาจริงๆตอนนี้เรากำลังคิดธีมกันอยู่ถ้าได้ธีมแล้วเดี๋ยวจะมารีบมาบอกเลยทุกคนจะได้มีเวลาในการ อะไรกัน น่าจะทันนะครับที่มีแฟนคลับเขา
แต่ว่าการ มันแรปอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ไม่แน่
ไม่แน่
อันนี้ก็ไม่แน่ครับผม ใช่ครับ
แล้วเราบอกว่าเป็นมีอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่ครับผมเพราะว่าจริงๆเราก็อยากจะให้ทั้ง10 คนเนี่ยได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่แบบหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้เห็นจากพวกเราทั้ง10 คนได้ลองมาทำกันในคอนเสิร์ตในแฟนคอนครั้งนี้
อย่าง
ครับผม
ด้วยความที่เราขึ้นแบบว่าคอนเสิร์ตหลายครั้งแล้วมีแบบให้ความปรึกษาอะไรเพื่อนๆไหมหรือว่ามีใครมาแบบ
ไม่มีครับเอาตัวเองให้รอดก่อน ตัวเองให้รอดก่อนเพราะจริงๆขึ้นเวทีทุกวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ ใช่ครับ
เหมือนช่วงนี้มีแอบซุ่มซ้อมไปฟิตเนสเวทเทรนนิ่งกันมันยังไงมันจะได้เห็นอะไรใดๆ
ก็ นิดหน่อยครับ
เออนิดหน่อย
ใช่ช่วงนี้เราอาจจะมีเวลาค่อนข้างเยอะแล้วกันเราก็เลยมีเวลาได้ในการทำเพลงในการ ที่เป็นการเนตทั้งเรียน acting เรียนร้องเพลงเรียนอะไรต่างๆช่วงนี้ว่างแล้วก็พยายามลงเรียนให้
เหมือนเราได้จับสัตว์มากขึ้นไหมมีทั้งเวลาไปตัดเตะบอล
ด้วยครับมันอาจจะด้วยเพราะว่าเรารู้ตัวอยู่ เวลา อยากจะ หาอะไรที่มันพัฒนาให้เป็น skill ติดตัวตัวเองไปเรื่อยๆ
อันนี้จะฉีกสัญญาได้เลย
เมื่อวานเลยนะ
มันเหนื่อยยังไง
ก็อาจจะยังมีแม่อยู่ ครับผมก็นั่นแหละครับชอบแบบไหนก็แบบนั้นได้ไม่ติด
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ